เออนึกเพื่อถึงมามาซักในสำนักนี้
อ๋อก็ได้ยึดถือยึดถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้ครับ ได้
อ๋อ
มานับมาบูชานับถือที่นี่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อ๋อครับซึ่งซึ่งประสบการณ์ที่ตัวเองเจอนี่เป็นแบบไหนครับ
ประสบการณ์ก็
อ๋อยังนึกไม่ออก การการมันเหมือนกับว่าประสบการณ์ตัวเองเจอเช่นว่า เอ่อการขับรถขับราอะไรแบบนี้หรือว่าการยิงการฟันแทงอะไรแบบนี้เคยเคยเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมเคยเคยก็เรียกประสบการณ์แบบรถพูดนะเคยเจอไหม
ก็ไม่ยังไม่เคยเจอนี่ครับ
ยังไม่เคยเจอนะแต่ว่า
ครับ
ลักษณะเขาบอกว่าถ้าว่าไม่เจอก็คือยาอย่าลง
ครับ
ครับสำนักนี้เขาเขาให้ลงไหมครับ
ครับก็ เขาแม่ลองครับแต่ได้ที่ไหนเลยครับ
เขาไม่ให้ลง ครับถูกต้องนะ
แม่ลองเนี่ย
นี่ตะเล่งต่างจากว่า อะไรซึ่งการอ่า ซักอะไรไปบ้างเลยครับตอนนี้
ก็สักลายองค์แล้วครับ
สักหลายองค์นะเช่นเช่นเช่นองค์ที่ตัวเองรักที่สุดอะครับ
องค์แกรักที่สุดก็ องค์หนุมานครับ
องค์หนุมานตัวน้อยครับ
องค์หนุมานองค์เก้าครับ
องค์เก้านะ
ครับ
รู้สึกว่าองค์เก้านี่มีคนซักกันมานะองค์เก้านี่สงสัยว่าองค์เก้าโล่ตา <laughs> เดี๋ยวก็ซักกันมาและซึ่งสาเหตุแต่ว่าซักองค์เก้าเพราะอะไรครับ
เพราะ ตอนแรกมาก็ไม่ได้คิดที่สักองค์เก้ามันเพราะว่ามานึกมันเมื่อเขาย่ามาอยู่กับเราเรื่อยไปแล้วนะครับ
เขาจะมา ครับมันมีอาการเนาะ
ครับ
ครับนั่นแหละซึ่งการสำนักนี้ญาติที่แนะนำให้ใครมาซักบ้างครับ
ก็แนะนำให้ คนที่อยู่ใกล้ๆได้ คน ย่าลองก็ต้องมาลองดูก่อนครับ
อ่าญาติลองก็มาลองดูมาความว่าคือถ้าไม่ลองไม่รู้เหมือนกับเชียวชวนชิมเหมือนนั้นแหละ
ครับ ครับครับไม่ลองไม่รู้
อ่าครับแต่ซึ่งการ อ่าชัดตาในอาจารย์มาหน่อยแค่ไหนครับ
ก็ผมตัวผมเองก็ผมศรัทธาในตัวอาจารย์เต็มร้อยครับ
อ่าเต็มรอยนะฮะซึ่งตัวเองนี่มาจากไหนครับนี่
ผมก็อยู่
อยู่ในตัว
ผมก็อยู่อยู่ไม่ไกลครับแค่อาจารย์อยู่นี่ครับ
อายุไม่เกิดอาจารย์อยู่นะก็คือว่าอยู่ในสุราษฎร์แบบนั้น
ครับก็อยู่ในสุราษฎร์
อ่าเป็นเด็กตายนะ
ครับ
อ่าครับเนี่ยก็ พอสมควรนะสองนาทีแล้ว
ครับ
ครับแต่จะการคนอื่นก็ได้พูดแล้วอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ